สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะแล้วก็เรื่องราวนะคะของนางเอกหมอลำอย่างยูกิ เพ็ญผกานั่นเองสำหรับยูกินะคะเรียกได้ว่าเธอก็ถือได้ว่าเป็นนางเอกหมอลำอีกคนหนึ่งที่แฟนๆก็มักจะมีการชื่นชมแล้วก็พูดถึงเธอนะคะว่าแม้ว่าจะอายุยังน้อยนะคะแต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบที่สูงมากๆเก่งแล้วก็ขยันจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะรวมทั้งก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่คอย support นะคะในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นความฝันของเธอในการเป็นนางเอกหมอลำหรือว่าการทำงานอะไรต่างๆก็มีคุณพ่อคุณแม่นะคะที่คอย support นั่นเองแล้วอย่างที่ผ่านมานะคะยูกิเนี่ยเธอก็ได้มีการอัปเดตนะคะเป็นเสื้อแบรนด์ของเธอก็เหมือนว่าจะเป็นการตีแบรนด์นะคะแล้วก็มีการสกรีนคำว่ายูกิ เพ็ญผกาก็ถือได้ว่าเป็นเสื้อที่สวยมากๆแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนก็ต่างมีการจับจองกันไปแล้วเพราะว่าเสื้อของเธอนะคะได้มีการปล่อยออกมาเนี่ยเรียกได้ว่า3รอบเลยอย่างครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะในตอนนั้นที่มีการขายเสื้อมีการไลฟ์ขายก็จะเห็นได้เลยว่าแฟนๆเนี่ยก็ต่างอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนเธอเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยดีจริงๆนะคะสำหรับตอนนั้นทำให้เธอเนี่ยนะคะได้มีการทำเสื้อออกมาอีกหนึ่งสีนะคะก็คือเป็นลายเดิมแต่ว่าครั้งนี้นะคะมาในเสื้อของสีขาวนั่นเองนะคะครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าขายดีมากๆแฟนๆก็คือสนับสนุนแล้วก็ซื้อกันเนี่ยตลอดเลยนะคะบางคนก็คือไม่ได้ซื้อแค่1ตัวเท่านั้นเรียกได้ว่าซื้อเนี่ยนะคะในหลายๆตัวเลยนะคะเราเนี่ยก็ได้เห็นกันตลอดเลยนะคะอย่างที่ผ่านมาก็ถือได้ว่าก็ได้มีการอัปเดตนะคะแล้วก็ได้มีการพูดถึงเนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับเสื้อของยูกินั่นเองนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะอย่างล่าสุดก็ได้มีการอัปเดตออกมาเป็นสีชมพูนะคะก็ถือได้ว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเธอเลยที่ได้มีการอัปเดตออกมานะคะสำหรับเสื้อแบรนด์ของยูกินั่นเองนะคะสำหรับเสื้อสีนี้นะคะก็ถือได้ว่าสวยมากๆนะคะแฟนๆหลายๆคนก็พอเห็นแล้วเนี่ยก็ต่างมีการจับจองแล้วก็พูดถึงกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับเสื้อสีชมพูในครั้งนี้สำหรับเสื้อสีชมพูนะคะก็เหมือนว่าเราจะเห็นครั้งแรกตอนที่ได้มีการใส่นะคะแล้วก็ได้มีการเปิดตัวเนี่ยนะคะตอนนั้นก็เหมือนว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตของยูกินั่นเองนะคะแฟนๆหลายๆคนก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะว่าเสื้อสีชมพูเนี่ยสวยมากๆแล้วเธอก็ได้มีการมาไลฟ์ขายนั่นเองนะคะอย่างล่าสุดจะเห็นได้เลยว่าแฟนๆก็ต่างมีการซื้อนะคะแล้วก็สั่งตอนที่เธอไลฟ์สดเนี่ยเยอะมากๆแฟนๆก็ยังคงอุดหนุนไม่ขาดเหมือนเดิมเลยนะคะครั้งนี้นะคะสำหรับเสื้อราคา 350 บาท แฟนๆก็ยังคงสนับสนุนนะคะแล้วก็ซื้อเสื้อของยูกิเนี่ยเยอะมากๆเธอเนี่ยนะคะก็ได้ใช้ช่วงของวันหยุดนะคะก็คือวันที่ไม่ได้มีการออกงานเนี่ยมาไลฟ์สดขายเสื้อนะคะอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ของเธอนั่นเองก็ถือได้ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะก็รับออเดอร์ช่วยยูกิส่วนยูกิเนี่ยนะคะก็มีการไลฟ์ขายนะคะก็ถือได้ว่าเป็นความน่ารักนะคะของครอบครัวนี้ที่เราเนี่ยได้เห็นกันนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตแล้วก็มาพูดถึงสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเป็นเสื้อแบรนด์ของยูกิเนี่ยนะคะก็สามารถไปสั่งกับเธอนะคะแล้วก็ไปซื้อกับเธอได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็มาพูดถึงกันอย่างแน่นอนนะคะรวมทั้งเสื้ออีกหลายๆสีเลยนะคะของยูกิที่เธอก็น่าจะมีการอัปเดตออกมาเรื่อยๆเพราะว่าก็เห็นทางคุณพ่อนะคะก็ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าก็อาจจะมีการสกรีนเป็นอีกหนึ่งลายเป็นลายภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ก็ต้องมารอติดตามกันนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงสำหรับใครเนี่ยนะคะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ